Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี เปิดงานสุดยิ่งใหญ่ มหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี แอท กาญจนบุรี ชวนคนไทยร่วมเปิดประสบการณ์ในโลกของการเกษตรยุคใหม่ไปด้วยกัน ระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีเปิดงานโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน จังหวัดกาญจนบุรีประจำปีพศ ศูนย์จุดสองห้าหกแปด กิจกรรมการจัดงานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี แอท กาญจนบุรีสุดยิ่งใหญ่พร้อมชวนประชาชนชาวไทยและผู้ที่สนใจร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ ในโลกของการเกษตรยุคอัจฉริยะไปด้วยกัน ในระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นาฬิกา ณ ลานอเนกประสงค์พื้นที่บริเวณทางลงมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ด่านกาญจนบุรีโดยคุณปรเมศ โพธารากุลผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานในพิธีขึ้นกล่าวเปิดงาน มหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี แอท กาญจนบุรี ในครั้งนี้ว่าด้วยการรวมพลังของภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนในพื้นที่การจัดอีกทั้งยังสร้างโอกาสให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ สาม จังหวัดได้แก่กาญจนบุรี สุพรรณบุรีและราชบุรี ซึ่งถือเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์สำคัญด้านการเกษตรของภาคตะวันตก โดยมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนเกษตรกรรมด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่อยอดสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริงตลอดจนงาน มหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี แอท กาญจนบุรี ยังเป็นความร่วมมือกันครั้งแรกที่เกิดขึ้น อย่างเป็นรูปธรรมระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และท้องถิ่นใน สาม จังหวัด โดยมีเป้าหมายหลักในการส่งเสริมให้เหล่าเกษตรกร ได้มีโอกาสสพบกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัย จะได้นำไปพัฒนาและปรับตัวสู่ยุคอนาคต พร้อมการสนับสนุนสินค้านวัตกรรมเกษตรและเปิดพื้นที่การค้าให้แก่เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปและผู้ประกอบการในภาคเกษตรสู่การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจระดับจังหวัดและภูมิภาคอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป ด้านนายทิสันอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีประธานคณะการจัดงานได้กล่าววัตถุประสงค์การจัดงานว่า เนื่องจากประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรี มีอาชีพหลักคือเกษตรกรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาภาคเกษตรกรรมให้มีความมั่นคงและยั่งยืนจึงได้สนับสนุนการจัดงานมหกรรมเกษตรแฟร์ในครั้งนี้อันเป็นโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับประชาชน จังหวัดกาญจนบุรีภายใต้กิจกรรมการจัดงานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี at กาญจนบุรีการจัดงานในครั้งนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการสร้างพื้นที่เศรษฐกิจให้กับเกษตรกรแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งในด้านพื้นที่การผลิตแหล่งน้ำและความหลากหลายของผลผลิตเกษตรพร้อมต่อยอดองค์ความรู้และนวัตกรรมสู่การผลิตและแปรรูปที่มีคุณภาพสร้างมูลค่าเพิ่มโดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและสำนักงานประมงจังหวัดของทั้งสามจังหวัดได้แก่กาญจนบุรีราชบุรีและสุพรรณบุรีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานราชการของทั้งสามจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนต่างๆที่มาร่วมจัดแสดงสินค้าโดยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งจากภายในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมากกว่า หนึ่งแสน คนตลอดระยะเวลาการจัดงานสำหรับผู้สนใจทั่วไปซึ่งทั้งหมดนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรวมถึงความบันเทิงที่ได้ขนทัพความสนุกเพื่อมาสร้างสีสันตลอดระยะเวลาการจัดงานอาทิคอนเสิร์ตจากสงกรานต์รังสรรค์ สิงโตนำโชค เต้ยอภิวัฒน์ แบล็คเฮด โชคโชคมงคล หญิงลีศรีจุมพล หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ มยุราฟ้าสีทอง ปีใหม่ไหทองคำ ชัยสานุวัฒน์ อินทิราอาสยาม พิมดาอาสยาม การประกวดมิสเกษตรแฟร์สามบุรี การประกวดวงดนตรีเยาวชนและร้านสินค้าเกษตรสินค้าแปรรูป และอาหารจากร้านค้าดังกว่า สามร้อย ร้านพิเศษสุดกับโปรโมชั่นนาทีทองสินค้าราคาพิเศษอีกมากมายในระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ณ ลานอเนกประสงค์พื้นที่บริเวณทางลงมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ด่านกาญจนบุรีติดถนนหมายเลข สามสองสี่ ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยในช่วงการจัดงานระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เปิดให้บริการฟรีตั้งแต่บางใหญ่ถึงกาญจนบุรี
ท่านปรเมศครับอยากให้พูดถึงความรู้สึกที่ได้เป็นเกียรติมาเป็นประธานในงานนี้เห็นภาพรวมและเห็นท่านเดินดูด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ขอบคุณนะที่ ที่ตั้งคำถามมาก็ เมื่อกี้เท่าที่ได้เดินดูตั้งแต่ ได้เข้าหน้างานมานะครับ ก็งานนี้ถือเป็นงานที่ใหญ่มากงานหนึ่งเลยของ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็ เราจะได้ผลประโยชน์ นะครับในทั้งสามจังหวัดทั้งกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็สุพรรณ ไม่ว่าจะด้านเรื่องของการเกษตร นะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆมา อยู่ในงานนี้มากมายนะครับก็ ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าตัวนี้ได้งบประมาณ จากกลุ่ม จังหวัด ภาคกลางตอนใต้นะครับซึ่ง ปีนี้เนี่ย จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ขึ้น นะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเกษตรจังหวัดท่านผู้ว่าราชการนะครับรวมไปถึงท่านรองผู้ว่าที่ให้ความร่วมมือ มา ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอบอกกล่าวไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ ทั้งใน จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและสุพรรณรวมไปถึงจังหวัดต่างๆนะครับก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวงาน เกษตร แฟร์ สามบุรีนะครับแอด กาญจนบุรีนะครับ ในวันที่สามวันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคม
ท่านอธิสันครับนะครับอยากถามท่านการคาดหวังของงานจัดสามบุรีแล้วก็เป็นเกษตรแฟร์ในงานนี้คาดหวังอะไรครับท่าน
สำหรับในปีนี้นะครับจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพนะครับก็เราก็คาดหวังว่าพี่น้องเกษตรกรจากทั้งสามจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนะครับจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งในวันนี้จากที่เดินทางเข้ามาดูงานก็พบว่ามีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นทางจังหวัดเราก็ หวังว่าทางเกษตรกรทั้งสามจังหวัดจะรับผลประโยชน์สูงสุดในครั้งนี้ครับ
ท่านครับอยากให้ทางตัวแทนสุพรรณบุรีพูดถึงวันนี้ได้มามีส่วนร่วมนิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อมีบทบาทยังไงแล้วพอใจไหมครับกับงานนี้แล้วคาดหวังอะไรต่อไปครับ
ครับผมสำหรับ
รบกวนรบกวนโทษนะครับ
เชิญ เชิญครับเชิญ
สลับคิวได้ครับเดี๋ยวตัดต่อได้อ่ายืนท่าน
ครับสำหรับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะวันนี้เราถือว่า มีความยินดีนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในวันนี้นะครับเพราะว่า ปีเจ็ดสิบนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีจะเป็นเจ้าภาพนะครับวันนี้เราถือว่าเรามาเรียนรู้ดูงานก่อนนะครับซึ่งเราคาดหวังว่าจะจัดได้ให้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้รู้สึกว่างานจัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ กลุ่มเกษตรกรแล้วก็ กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็นำสินค้ามาร่วมในวันนี้นะครับ ซึ่งจากการสอบถามก็ได้รับตอบได้เสียงตอบรับว่ามีคนเข้ามาร่วมมากมายมีการซื้อขายสินค้านะครับ ก็หวังว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรครับ ยินดีที่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้มีการจัดงานในครั้งนี้ครับ
พักก่อนนะครับราชบุรีครับเตรียมตัวก่อนเลยครับ เห็นว่าวันนี้เอาผลไม้อะไรมาเดี๋ยวผมถามให้อ่าจะได้แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ครับตัวแทนของเอ่อตัวแทนของราชบุรีเกษตรกรนะฮะวันนี้เอาอะไรมาโชว์แล้วมีความรู้สึกภูมิใจหรือคาดหวังไงครับของงานครั้งนี้ครับ
ครับในส่วนของจังหวัดราชบุรีนะครับเราเป็นเมืองเกษตรอยู่แล้วนะครับเรามีตั้งพืชผักผลไม้และสินค้าประมงปศุสัตว์นะครับที่มีคุณภาพได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับ การมาร่วมงานในวันในในงานมหกรรมเกษตรแฟร์ at กาญจนบุรีในวันนี้นะครับเราก็มีสินค้านะครับ หลายหลายร้านอยู่นะครับด้านพืชด้านปศุสัตว์ด้านประมงซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงที่สำคัญคือพี่น้องเกษตรกรครับที่ได้มาออกร้านในงานนี้นะครับจะได้มีรายได้นะครับซึ่งดูแล้วนะคนมาเที่ยวงานมาชมงานจำนวนมากถือว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้จัดงานและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีปีหน้านะครับถ้ามีโอกาสจังหวัดราชบุรีก็เป็นเจ้าภาพก็ขอเชิญชวนไว้ล่วงหน้าครับขอบคุณครับ